ขณะนี้บรรยากาศในห้องมันไม่พอเหมาะที่เราจะเข้านวัตกรรมเนื่องจาก แถวหน้ายังมีเก้าอี้ว่างแต่ไม่มีคนนั่งไอ้แถวหลัง มันมาแล้วมันก็นั่งต้องไปยกเก้าอี้มาเสริมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่แถวหลังสุดจะลุกขึ้นมานั่ง ข้างหน้าหกตัวนี้ได้ลุงมีรางวัลให้ ลุกมาเดี๋ยวนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนลุกมานั่งตรงนี้ไม่นับพวกมาสายนะมาสายไม่ให้รางวัล แต่มานั่งหน้าได้ มาสายมานั่งหน้าได้จ้ะแต่ถ้ามาก่อนแล้วลุกขึ้นมามีรางวัลรางวัลที่ลุงเตรียมมาให้ บอกเลย Mp3 บันทึกการบรรยาย หนึ่งแผ่นยาวสิบสามชั่วโมงครึ่ง ลุงเตรียมมาทั้งหมดสี่สิบรางวัล ถ้าใครอยากจะฟังแนวคิดของลุงโดยละเอียด ให้เล่นเกมตอบคำถามมาพวกที่จำตัวเองไว้นะพวกที่นั่งมาหลังแล้วมานั่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวมารับรางวัล แผ่นนี้ มีอยู่ทั้งหมด ความยาวสิบสามชั่วโมงครึ่งมีทั้งหมดสามเรื่องเรื่องแรกงานได้ผลคนเป็นสุขบรรยายให้พนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยฟัง หกชั่วโมงเต็ม แล้วลุงนั่งตัดต่อเป็นสิบ สิบชั่วโมงเพื่อจะแบ่งออกเป็นสามสิบ สามสิบกว่าท่อน ถ้าใครขับรถกรุงเทพเชียงใหม่นั่งฟังไปแป๊บเดียวถึง แต่ถ้าถึงเชียงใหม่ต้องการฟังเรื่องไหนซ้ำเช่นต้องการฟังเรื่องศาสนาเปรียบเทียบไม่ต้องไปกดชั่วโมงต้นใหม่แค่เปิดปกมาจะรู้เลยว่ากดเบอร์ศูนย์ ศูนย์ เก้าจะได้ฟังเรื่องเกร็ดศาสนาเปรียบเทียบโอเคไหมลุงทำทุ่มกายทุ่มใจทุ่มทรัพย์และทุ่มเวลาเต็มที่เพื่อให้ได้มาซึ่งอันนี้ แต่ถ้าใครอยากจะฟังเรื่องสั้นที่หน่อมแนมให้กดเรื่องที่สองการสร้างความสุขให้ชีวิต อันนี้หัวเราะทั้งสองชั่วโมงแต่ไม่ใช่ทอล์กโชว์นะเป็นการหัวเราะด้วยความสะใจว่าที่ลุงหมอพูดมาหนูเคยรู้มาก่อนแต่ไม่เคยมองในมุมนี้มาก่อน แต่ถ้าใครอยากฟังเรื่องหน่อมแนมสุดๆให้กดเรื่องที่สามตามล่าหาความรัก จากลำนำเพลงสากลเอาเพลงสากลยุคเซ็กซี่มาร้อยเป็นเรื่องร้องให้ฟังแปลให้ฟังวิเคราะห์ให้ฟังฟังจบจะพบรักแท้ แต่ถ้าใคร อยากจะฟัง part บันเทิงเนื่องจากมีเนื้อไปสามเลยประมาณ สามชั่วโมงลุงจึงอัด เพลงที่ลุงชอบชอบแถมไว้อีกหกสิบกว่าเพลงแต่ขอโทษส่วนใหญ่เป็นเพลงยุคหนึ่งเก้าหกศูนย์ เกิดทันไหมอ้าวเอลวิส เพรสลีย์คลิฟ ริชาร์ด ทิปวิลเลียมอ่ะ เอาเพลงไทยก็มีนะจ๊ะ ครวญเท่านี้ก็ตมสาวสาวนครชัยศรีน้ำตาแสงใต้หยาดเพชรเพียงคำเดียวผู้ชนะสิบทิศและทั้งหมดร้องเองหมด โอ้ยแปลว่าอะไรพอฟังได้นะเว้ย สมัยเป็นผอรองผอรู้ไหมอาชีพหลักคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงประชุมครับ อาชีพรองคือร้องเพลงเวลาร้องจบพยาบาลวัยรุ่นจะตบมือแบบแปะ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 ลุงก็สงสัยอะไรวะ ร้องพอฟังได้ทำไมปรบมือแปะแปะที่ไหนได้เพลงที่ลุงร้องยุคหนึ่งเก้าหกศูนย์ เด็กไม่รู้จัก วันหนึ่งนั่งในรถคนขับรถเปิดเพลงโอ้โหเพลงอะไรเพราะเตะหูก็บอกใจสั่งมา เกิดมาไม่เคยรู้จักโลโซไม่กินอย่างมาทำไมเขาแต่งได้เพราะแล้วร้องได้เก่งขนาดนี้สงสัยต้องฝึกไปร้องที่โรงพยาบาลดีไหม กลับถึงบ้านส่องกระจกหน้าอย่างกูเลยจะร้องใจสั่งมาแล้วเด็กมันโหดทำไงออกอุบายทำไมเราไม่แปลงใจสั่งมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ในเมื่อเราก็จบประจำชั้นอยู่อเมริกามาห้าปีใช่ไหม ถ้าเราแปลงใจสั่งมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วไปร้องให้วัยรุ่นฟังนอกจากไม่กล้าโห่อาจจะทึ่งในความสามารถลุงหมอได้ไหม แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเพลงทำนองไทยไปใส่เนื้อฝรั่งถ้า accent มันไม่ลงตัวอาจจะเด๋อก็ได้ลองสักสองประโยคดีไหม ใครตอบลุงได้ว่า ใจสั่งมาภาษาไทยขึ้นต้นประโยคแรกว่าอย่างไรยกมือตอบ ตอนก่อนเอารางวัลแรกไปเลย
ท่อนแรกนะคะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้
ปรบมือหน่อยครับโอ้โห รางวัลแรกไปแล้วรางวัลแรกมอบให้เลยโอเคนะ แต่รางวัลต่อๆไปนี่ค่อยมารับทีหลังโอเคนะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ใครแปลเป็นภาษาอังกฤษใกล้เคียงที่ลุงแปลยกมือเอารางวัลที่สองไปเลยถูกคำเดียวก็เอาละหากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ อะไรวะหากว่านี่อะไรเร็วเร็ว ยกมือคนตอบถูกแต่ไม่ยกมือ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ถูกคำเดียวก็ให้ละ อะไรวะราชภัฏ ราชภัฏภาษาอังกฤษหากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้
รองประธาน รองประธานยก
เร็ว อะไรวะ หากว่าอะไรเร็ว อีฟก็ยกมือดิยกมือคนแรก if if you โอเคถูกต้อง หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ลุงก็แปลเป็น if you are passing by and hear this song โอเคไหม หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ if you're passing by and hear this song ลงตัวพอดีแล้วเว้ย ประโยคที่สองคาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉันก็ต้องแปลว่า I am sure that you must know it's me คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน I am sure that you must know it's me <laughs> ลงตัวพอดีเลยก็เลยแปลงใจสั่งมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อเพลง The Call from My Heart แล้ววันหนึ่งได้ร้องเพลงนี้ต่อหน้าธารกำนันที่ผับแห่งหนึ่งบนถนนทองหล่อผับใหญ่ประมาณยี่สิบกว่าโต๊ะ อายุเฉลี่ยประมาณโต๊ะสามสิบกว่าวันนั้นมีโต๊ะลุงโต๊ะเดียวอายุเฉลี่ยเกินห้าสิบ พอนักดนตรีเขารู้ว่าแปลงใจสั่งมาภาษาอังกฤษเลยมาขยอให้ลุงขึ้นไปร้องไอ้ลุงประเภทไม่ต้องขยอพูดคำเดียวขึ้นเอง พอขึ้นไปถึง induction มาเลยแต่แตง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 ลุงกวาดสายตาไปดูเกือบยี่สิบโต๊ะหันขวับมามองด้วยความสมเพช ว่าไอ้เฒ่าทำไมจะร้องเพลงวัยรุ่นแต่พอขึ้นประโยคแรกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองกรี๊ดสนั่นผับและได้ดอกไม้จากสองสาวสองโต๊ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย เลยได้ใจกลับไปแปลงต่ออีกหกเพลง ตกลงในนี้นอกจากใจนอกจากใจสั่งมายังมีฝนตกที่หน้าต่างใช่เลยเคยรักฉันบ้างไหมเล่าสู่กันฟังของพี่เบิร์ดและคนไม่สำคัญของพลพล ในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษปนไทยซึ่งลุงแต่งเองและร้องเองหมดทุกเพลง ตกลงใครอยากได้รางวัลให้เล่นเกมยกมือตอบคำถามกติกาง่ายมากยกก่อนตอบก่อนตอบผิดไม่หักแต้มตอบถูกเอาสิทธิ์ที่ได้ไปผิดเกินสองครั้งติดกันได้สิทธิโดยปริยาย ตกลงลุงขอไม่ลำเอียงนะอาจารย์ทุกท่านที่นั่งอยู่จนจบ ก็มีสิทธิ์ได้รับโอเคไหม หลานสองคนที่ยกมือตอบ ก็มีสิทธิ์แต่คนที่จะมาใช้สิทธิ์ต้องสัญญาสามข้อนะครับถ้าทำไม่ได้อย่ามาเอานะคะข้อแรกเอาไปแล้วภายในสามเดือนครึ่งต้องแกะพลาสติกออกฟัง โอเคไหมข้อสองฟังแล้วห้ามเก็บให้ส่งต่อให้เพื่อนฟังเลย อย่าไปเก็บไว้ในซอกตู้ ให้เพื่อนฟังต่อแต่ถ้าใครอยากเก็บไว้ฟังซ้ำให้ไรแล้วส่งให้เพื่อนอย่างน้อยหนึ่งแผ่น พร้อมกับซีล็อกปกด้วยและจะมีสิทธิ์เก็บ original ไว้จะฟังหรือไม่ฟังแล้วแต่ละโอเคนะข้อที่สามเอาไปแล้วห้ามเลือกคลิกฟังเฉพาะเพลงโดยไม่ฟังบรรยาย ถ้าได้เดี๋ยวมารับรางวัลโอเคนะคะได้ไหมคะอาจารย์เอาละตกลงหลานครับ ไม่ว่าใครจะสร้างเรา ผู้ที่สร้างเราได้สร้างความรักมาด้วย เพราะอะไร